สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่นะคะทำนายดวงกันนะคะ ให้กับคนที่เกิดราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ในเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภเนาะสิ่งใดเรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิดราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ขอให้พี่ไพ่ช่วยบอกช่วยเตือนนะคะ การอ่านคลิปแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading เนอะคือเราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ แต่ใครที่ดูแล้วตรง ดูแล้วคิดว่าใช่คลิปของตนเองก็ถือว่าเรามีพลังงานตรงกันเนอะและหมอจะเป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้กับคุณคนที่เกิดราศีกรกฎลัคนากรกฎสิบใบนะคะ มาตั้งจิตให้เป็นสมาธิกันนะคะ สิบเนาะมาดูกันนะคะ ตอนนี้คุณคนที่เกิดราศีกรกฎลัคนากรกฎเป็นอย่างไรกันบ้าง และกำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ใบแรกสี่เหรียญสี่เหรียญเป็นลักษณะของ อืมการหวง การหวงแหนหวงเงินเนาะเป็นลักษณะของไพ่เหรียญนะคะ อยากเก็บเงิน อยากออมเงิน เป็นลักษณะของคนที่มีความตระหนี่ทีเหนียวในเรื่องของการใช้เงินนะคะคือมันเป็นลักษณะก่อนหน้านี้เราอาจจะใช้เงินเยอะใช้จ่ายเงินไปโดยแบบความสุรุ่ยสุร่ายเนอะแต่ตอนนี้เราคิดอยากเก็บเงินแล้วเราอยากออมเงินเราอยากเก็บเงินไว้กับตัวนะคะอืมสิบถ้วยสิบถ้วยเป็นลักษณะของความสุขความสุขความอุดมสมบูรณ์ การที่เราได้อยู่พร้อมหน้ากันพ่อแม่ลูกหลานพี่น้องปู่ย่าตายายนะคะ หรือมีใครบางคนอยากกำลังเก็บเงินแต่งงานเนาะอยากมีครอบครัว อยากสร้างครอบครัว หรือมีใครบางคนกำลังสร้างครอบครัว หรือกำลังจะแต่งงานอยู่ในช่วงนี้นะคะ ความสุขเนาะคุณมีความสุขนะคะ The Hermit The Hermit The Hermit เป็นลักษณะของ นักปราชญ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองอยู่นะคะ คุณเป็นคนที่ มีความรู้ มีความรู้ มีความสามารถ เป็นหมอครูอาจารย์ คนให้ความรู้กับคนอื่นนะคะ เป็นลักษณะของคนที่ชอบปลีกวิเวก หรือช่วงนี้คุณอยากจะนั่งสมาธิ อยากสวดมนต์ อยากทำบุญ อยากทำอะไรให้มันเกิดสมาธิเนี่ยทำได้เลย ทำได้ตอนนี้ดีมากนะคะ หรือช่วงนี้คุณอยากจะกำลังเนาะ กำลังให้การให้ให้ให้เวลาอยู่กับในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนาะ ทำให้มันเกิดประโยชน์ ทำให้มันเกิดความรู้นะคะ หรือช่วงนี้นะ สวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรเนาะมันเป็นลักษณะของไพ่ The Moon เนาะไพ่ The Moon มันเป็นลักษณะของลางสังหรณ์สิ่งลี้ลับสิ่งที่เรามองไม่เห็นหรืออาจจะเป็นในลักษณะของความคิดพลังงานในแง่ลบ จิตใต้สำนึกที่มันฝังอยู่รากลึกในใจเราลึกๆเนาะช่วงนี้ใครสวดมนต์นั่งสมาธิอย่างที่เราบอกเนาะสวดมนต์แล้วกรวดน้ำ หรือเราได้ทำบุญได้ทำอะไรก็แล้วแต่เรากรวดน้ำให้เจ้าที่เจ้าทางเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะแต่ว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่เนาะไม่ต้องกลัวนะคะและคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยชี้นำบอกแนวทางนำทางอยู่ให้คุณตลอดเวลานะคะหรือช่วงนี้อาจจะมีคนมาส่องมาดูแอบดูโซเชียลคุณแอบดูความเคลื่อนไหวของคุณอยู่ในช่วงนี้ก็เป็นไปได้นะคะ หรือช่วงนี้คุณอาจจะใช้ความคิดใช้สมาธิมันเป็นลักษณะของคนที่ชอบทำงานกลางคืนอ่ะอืมหรือทำงานกลางคืนแล้วมีสมาธิมุ่งมั่นอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งคุณอาจจะเป็นนักออกแบบคนที่ทำงานกลางคืนเขาเรียกว่าอะไร ผับบาร์คาราโอเกะอะไรแบบเนี้ยเนาะก็เดินทางไปไหนมาไหนระมัดระวังตนเองนะคะช่วงนี้เนาะอืมไพ่ ใบที่ห้าของคุณเป็นลักษณะไพ่หกถ้วยนะคะหกถ้วยเป็นลักษณะของลูกหลานบุตรหลานบริวารหรือคนที่ คุณเอ็นดูคุณรักใคร่หรืออาจจะมี ลักษณะของเพื่อนเก่า คนเก่า คนเดิมรักเก่าหวนคืนหรืออาจจะได้ไปกลับไปเจอเจอกับเพื่อนสมัยเด็กเพื่อนสมัยเรียน เนาะอาจจะเป็นลักษณะของคนที่เคยมีความผูกพันเคยเป็นรักแรกของกันมาก่อนแล้วก็เหมือนแบบห่างเหินกันไปมีโอกาสจะได้กลับไปพบเจอกันในช่วงนี้หรือบางคนอาจจะได้กลับไปงานเลี้ยงรุ่นก็ได้หรือบางคนอาจจะได้กลับไปอยู่กับลูกหลานปู่ย่าตายายสัตว์เลี้ยงได้อยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขอะนะคะในช่วงนี้เนาะอืมหกดาบหกดาบเป็นลักษณะของการเดินทางนะคะบางคนอาจจะต้องเดินทางทางน้ำเนาะแต่การเดินทางของคุณในครั้งนี้มันเป็นลักษณะของการเดินทางที่ออกมาจากจุดเดิมที่เดิมที่มันไม่ตอบโจทย์อยู่แล้วมันไม่มีความสุขอยู่แล้วมันมีความทุกข์อยู่แล้วเจอกับเพื่อนร่วมงานที่เป็น toxic คุณเหมือนคุณเดินทางออกมาจากตรงนั้นแล้วนะคะแต่ว่าดาบมันหมายถึงปัญหาเนอะในลักษณะนี้มันเป็นลักษณะของการพกพาเอาปัญหามาด้วยคือปัญหาทุกอย่างมันยังไม่ได้ถูกแก้นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้อย่าสร้างปัญหาเพิ่มใครมีหนี้อยู่อย่าสร้างหนี้เพิ่มแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นเองนะคะว้าวกงล้อของการเปลี่ยนแปลงกงล้อของโชคลาภคุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เงินที่ได้มาจากทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ที่ดินบรรพบุรุษนะคะเงินก้อนใหญ่ด้วยเงินก้อนนี้มันจะเปลี่ยนชีวิตมันเหมือนชีวิตของคุณกำลังจะพลิกฟื้นเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยและมันจะนำพาให้คุณเกิดความสุขนะคะ เขาเรียกว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคย มีอุปสรรคมีปัญหาเนอะ แต่ตอนนี้มันเหมือนคุณลอยตัวอยู่เหนือปัญหาทุกอย่างคุณจะสามารถแก้ไขมันได้มันมาจากประสบการณ์ตรงในชีวิตของคุณเองที่คุณได้เรียนรู้มาเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นลักษณะของ ความเติบโตความเติบโต ในในในสิ่งที่คุณสร้างมาเองนะคะ กงล้อของการเปลี่ยนแปลงเนอะ The Wheel of Fortune เขาก็เป็นลักษณะของคนที่เกิดวันพฤหัสคนที่เป็นดาวคนที่เป็นลักษณะของหมอครูครูบาอาจารย์นะคนที่ให้ความรู้คนอื่นนะคะคุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรเรียนรู้เร็วเรียนรู้อะไรได้ไวแล้วก็ให้ความรู้คนอื่นได้เป็นอย่างดีนะคะ อืมหนึ่งถ้วยเห็นไหมชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างมากนะคุณจะมีความสุขอย่างมากนะมันจะมีเนี่ยเงินเงินหรือการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณในครั้งนี้นี่มันเหมือนถึงโชคลาภด้วยนะบางคนอาจจะมีโชคลาภโชคลาภก้อนใหญ่มีของขวัญชิ้นใหญ่สิ่งที่คุณอยากได้ อ่าถ้าบางคนมีครอบครัวแล้วเนอะคุณอาจจะได้ของขวัญของฝากจากคู่ครองคนรักเนอะบ้านรถที่ดินคอนโดนาฬิกาหรูๆสักเรือนรถหรูๆสักคันนึงอะไรประมาณนี้เนอะหรือมีใครบางคน คนโสดนะคะคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักรักครั้งนี้เป็นลักษณะคู่คู่คู่ที่เป็นคู่บุญคู่บารมีของคุณนะเนี่ยมันเป็นลักษณะของกงล้อที่หมุนเอาคนที่เคยเจอเจอกันในอดีตชาติบุพเพสันนิวาสของคุณกำลังจะหมุนวนให้คุณได้กลับมาเจอเจอกันอีกครั้งหนึ่งบางคนอาจจะมาจากแรงอธิษฐานอธิษฐานขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ให้พบเจอกับความรักดีๆเนี่ย เนี่ยมันเป็นเหมือน สิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำให้คุณได้พบเจอกับสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตนะคะบางคนถ้าไม่ได้คิดถึงเรื่องของความรักก็อาจจะมาในรูปแบบของกัลยาณมิตรคนที่ ให้คำปรึกษาได้เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนร่วมทางเป็นกัลยาณมิตรคนที่นำความรักนำความสุขมาให้เรานะคะ อืมสี่ถ้วยเนี่ยมีคนมามอบความรักให้แต่เหมือนคุณยังเฉยๆเนอะบางคนนะบางคนยังนิ่งอยู่บางคนยังยึดติดอยู่กับเรื่องราวในอดีตสิ่งที่เนี่ยมันจมอยู่ในความรู้สึกของคุณเองคุณเอาตัวเองออกมาจากตรงนั้นไม่ได้มันเลยทำให้คุณนอยคุณนอยคุณเบื่อคุณเซ็งใครมาทำหยิบยื่นอะไรสิ่งดีๆให้คุณก็ยังนั่งอยู่เฉยๆหรือบางคนอาจจะกำลังใช้สมาธิอยู่ก็ได้นะคะ การนิ่งของคุณคุณอาจจะ หยุดนิ่งรออะไรบางอย่างเนอะหรือบางคนไม่ได้นั่งรออยู่เฉยๆแต่ว่า มีสมาธิมีสติอยู่กับตนเองด้วยนะคะ อืม เจ็ดดาบเจ็ดดาบเป็นลักษณะของคนที่เหมือนหน้าไหว้หลังหลอกอะเป็นลักษณะของคนที่ไว้ใจไม่ได้ขโมยขโจรคนแทงข้างหลังคิดไม่ซื่อ ประมาณนี้เนาะหรือบางทีคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่กำลังจะเดินทางเดินทางกลับบ้านเดินทางไกลบางคนอาจจะเดินทางไปต่างประเทศวางแผนในเรื่องของการเดินทางอยู่นะคะเนี่ยมีเกณฑ์เดินทางนะเนี่ย เนาะบางคนอาจจะเดินทางไกลไปต่างประเทศหรือบางคนอาจจะมีโชค มีมีเขาเรียกว่าอะไรมีเงินที่ได้มาจากการเสี่ยงโชคเพราะอันนี้มันเป็นลักษณะของการพนันเออเป็นลักษณะของอะไรที่มัน เอ่อหน้าไหว้หลังหลอกขโมยขโจรหรือการพนันเนี่ยเนี่ยใบเนี้ยนะคะมันเป็นลักษณะเงินที่ได้มาแบบโชคฟุกๆก็ได้เนาะ ช่วงนี้เดินทางไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังตนเองนะคะ เก็บมือถือกระเป๋า บ้านล็อกรถอะไรให้ดีให้ตรวจสอบให้ดีนะหรือช่วงนี้คุณอาจจะอยู่ในช่วงของการ โดยโดนขโมยผลงานก็ได้นะคะหรือโดน เพื่อนร่วมงานให้ร้ายป้ายสีประมาณนี้นะคะบางคนอาจเกิดบางคนอาจจะไม่เกิดถ้าเราแบบไม่ได้ไป ทำอะไรใครไว้เราก็ บางคนก็อยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไรก็ <laughs> อาจจะมีโดนนินทาบ้างนะนะบางทีอาจจะเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วก็ให้คุณนิ่งๆเฉยๆสวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมของเราไปแล้วเดี๋ยวสิ่งต่างๆที่มัน อืมเป็นพลังงานในแง่ลบอ่ะมันจะค่อยๆหายไปเองเนาะเพราะว่า Wheel of Fortune อ่ะมันเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงเนาะเนี่ยคุณเดินออกจากจุดเดิมแล้วคุณเดินออกจากที่เดิมแล้วชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะเป็นลักษณะของ โชคลาภด้วยโชคลาภก้อนใหญ่เลยล่ะ มันจะนำมาซึ่งความสุขความอุดมสมบูรณ์เนี่ยในชีวิตเนี่ยความสุขพอคุณได้รับโชคลาภได้รับเงินก้อนนี้มันจะนำความสุขมาให้คุณนะคะ เงินทรัพย์สินมรดกที่ดินอสังหาริมทรัพย์ เนี่ยใครบอกขายที่อะไรไว้เนี่ยมีเกณฑ์ นะคะ สวดมนต์ดีๆนะเออเนี่ยสวดมนต์ดีๆขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีๆเนี่ยอาจจะเป็นพ่อปู่ฤาษีพญานาคสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพบูชาเนี่ยท่านมาให้พรนะคะท่านจะนำความสุขมาให้ พรใดที่ขอก็ขอให้สำเร็จนะคะขอให้ท่านช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปนะคะและให้พบเจอกับสิ่งที่ดีๆนะคะวันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านมากๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะใครที่เข้ามารับชมใหม่เรารบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่อง Magic Tarot by Kitty ด้วยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้แม่หมอนะคะใครอยากอ่านไพ่ดูดวงเรากับเราติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะใคร อ่านคลิปแล้วดูคลิปแล้วมีความ รู้สึกชอบจังเลยอยากขอบคุณก็กดปุ่ม Super Thanks หรือโอนเงินได้ที่รายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปนะคะวันนี้เราต้องลาไปก่อนขอบคุณมากๆค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ